กินไปเรื่อยกับแม่อ๊อดนะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดวันนี้ ไก่ตุ๋น
ไก่ตุ๋นค่ะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตุ๋น
วันนี้มีเมนูเดียวนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มทำเองนะคะ แล้วก็มีผักชี แล้วก็มีหอม มีกระเทียม มาทานข้าวด้วยกันนะคะข้าวเที่ยงค่ะ
อร่อย ปลาแรมเลย
เอาเล่มไหม
รสชาติปลาแรมปลาแรมอร่อย ไก่อร่อยมาก ราดน้ำจิ้ม
ราดน้ำจิ้มลองชิมน้ำจิ้มดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย ไก่กระโดดแล้ว เปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยวเผ็ด
เขาบอกกินดี
เวลากินแม่เคี้ยวกรุบๆเลยนะกระเทียม
จะต้องตุ๋นไว้ต่อหน่อยอยากให้เละกว่านี้
มาทานด้วยกันนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดค่ะ
หอมยาจีน
หอมไหม
หอม หอมยาจีนอร่อยเลย
ร้อนๆอยู่เลยนะคะ
ยังร้อนอยู่แต่ไก่เละง่าย
มีปีกไก่บนกับปีกไก่ล่างนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าไหนบนอันไหนล่าง
น่าจะมีเนื้อด้วยนะ
เนื้อไม่ได้ใส่เพราะว่า
เท้าก็ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ไม่ได้ใส่เพราะว่าไม่ได้ อยากตุ๋นแบบแค่สองอย่างนี้ไง
ตอนแรกนึกว่าใส่เท้าด้วย ตีนอ่ะ
ตีนไม่ได้ใส่ตีนนั่นหนูไว้ทำยำ ก็จะทำยำวุ้นเส้นทานนะคะ จะกินยำวุ้นเส้น วันนี้มีเมนูเดียวก็พอแล้วค่ะ
เมนูเดียวก็ทานได้แล้วอร่อย จริงๆว่าจะทำน้ำพริกแต่ไม่อยาก อยากกินวันหลัง อยากแทะกระดูกอ่อนตรงเนี้ย
แล้วกินสิคะ
ต้องใช้มือไง
อ๋อแม่ก็ต้องใช้
ถ้าตรงเนี้ย
ไม่ใช้มือแล้วใช้อะไรคะ
ช้อนหยิบไม่ได้กระดูกเนี้ย
มันจะกรุบกรุบ
ต้องเอาน้ำฉ่ำๆ
ตอนแรกว่าจะตุ๋นหมู
ส่วนมากกับข้าวทำเองเนาะซื้อก็น้อยมาก
ไม่น้อยเราก็ซื้อเยอะอยู่นะแม่
ซื้อไม่ค่อยได้ทำไง ซื้อกินอ่ะน้อยกว่าทำ
อ๋อใช่
พอราดน้ำจิ้มมาเข้ากันเลยอ่ะ ปุ๊บอย่างเงี้ย โอ้โหน้ำจิ้มนี้ต้องมีอะไรมาจิ้มหน่อย ผักชีสดสดใหญ่จังเลย
ถ้า ซื้อเส้น วุ้นเส้นมาก็เป็นต้มเส้นได้ ของคนอีสานนะชอบชอบ
ใส่เข้าไปเป็นพะโล้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ไงต้มเส้นไง
ถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ทำไก่แบบนี้อร่อยตายเลย
เขาทำอร่อยกว่าเราค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้